การทำประกันชีวิตคุ้มครองสินเชื่อแบบทุนประกันลดลงกับทุนประกันคงที่มีความแตกต่างกันยังไงครับพี่วิน
เพื่อให้เกิดความกระจ่างกับผู้ชมทุกๆท่านขยับเข้ามาใกล้ๆแล้วมาติดตามไปพร้อมๆกันเลยครับ
สวัสดีครับผมอาร์มครับ
สวัสดีครับผมวินนี่ครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสหประกันชีวิต This You Know รู้เรื่องประกันวันละนิดกับสหประกันชีวิต
Did you know
Did you know แล้ววันนี้เรามาในประเด็นที่ว่า รู้หรือไม่ประกันชีวิตคุ้มครองสินเชื่อแบบทุนประกันคงที่กับแบบทุนประกันลดลงต่างกันยังไง หลังจากที่ใน อี พี ที่แล้วครับเราได้นำเสนอเกี่ยวกับประโยชน์และความหมายของการทำประกันชีวิตคุ้มครองสินเชื่อไป ปรากฏว่ามีคนสนใจครับพี่วินทักแชทเข้ามาสอบถามกันเป็นจำนวนมากทีเดียว
แบบถล่มทลายเลยนะครับน้องอาม
เรียกว่าอย่างนั้นก็ได้ครับพี่ โดยส่วนใหญ่นะครับจะสอบถามว่าการทำประกันชีวิตคุ้มครองสินเชื่อแบบทุนประกันลดลงกับทุนประกันคงที่มีความแตกต่างกันยังไงครับพี่วิน
ว้าว โอเคครับน้องอาร์มเพื่อให้เกิดความกระจ่างกับผู้ชมทุกๆท่านขยับเข้ามาใกล้ๆแล้วมาติดตามไปพร้อมๆกันเลยครับเริ่มที่ประกันชีวิตคุ้มครองสินเชื่อแบบทุนประกันลดลงคือกรณีของผู้เอาประกันเสียชีวิตลงบริษัทผู้รับประกันจะจ่ายค่าสินไหมเป็นจำนวนเงินตามภาระหนี้ณวันที่ผู้เอาประกันชีวิตเสียชีวิตครับ
ว่าแต่พี่วินพอจะยกตัวอย่างให้เราดูได้ไหมครับ
ได้สิครับน้องอาร์ม Yes! ยกตัวอย่างเช่นนายกทำประกันคุ้มครองวงเงินสินเชื่อไว้หนึ่งล้านบาทสัญญาสิบปีชำระเบี้ยปีละ หนึ่งแสน บาทจ่ายชำระมาแล้วห้าปีภาระหนี้ก็จะเหลือ ห้าแสน บาทบริษัทผู้รับประกันจะเป็นผู้ปิดภาระหนี้สินที่เหลือให้ทั้งหมดเพื่อไม่ให้หนี้สินต้องตกไปสู่ทายาทนั่นเองครับ
อ๋อเข้าใจแล้วครับพี่วินว่าแต่มันแตกต่างกับแบบทุนประกันคงที่ยังไงครับ
ได้เลยครับน้องอามครับ สำหรับประกันชีวิตคุ้มครองสินเชื่อแบบทุนประกันคงที่คือหากผู้เอาประกันเสียชีวิตลงบริษัทผู้รับประกันจะจ่ายค่าสินไหมเป็นจำนวนเงินคงที่เต็มจำนวนณวันที่ผู้เอาประกันเสียชีวิตไม่ว่าช่วงไหนก็ตามตลอดระยะเวลาเอาประกันครับ ยกตัวอย่างในกรณีเดียวกันนายกทำประกันคุ้มครองวงเงินสินเชื่อไว้หนึ่งล้านบาทสัญญาสิบปีชำระปีละ หนึ่งแสน บาทจ่ายชำระมาแล้วห้าปีภาระหนี้ก็จะเหลือ ห้าแสน บาท บริษัทผู้รับประกันจะจ่ายค่าสินไหมเต็มจำนวนเงินเอาประกันภัยคือหนึ่งล้านบาทส่วนแรกปิดภาระหนี้สินส่วนที่เหลือส่งต่อเป็นมรดกให้กับทายาทหรือผู้รับประโยชน์ซึ่งนอกจากหนี้สินจะไม่ต้องตกไปสู่ทายาทแล้วยังมีเงินเหลือเป็นมรดกให้กับทายาทอีกด้วยนะครับน้องอาร์ม
อืม แล้วแบบนี้ทำประกันชีวิตคุ้มครองสินเชื่อแบบทุนประกันคงที่ไม่ดีกว่าเหรอครับพี่วิน ทั้งช่วยปิดหนี้สินและก็สร้างมรดกไว้ให้กับครอบครัวอีกด้วยครับ
ถูกต้องแล้วครับน้องอาร์ม แต่ต้องยอมรับว่าการทำประกันชีวิตคุ้มครองสินเชื่อแบบทุนประกันคงที่จะมีอัตราเบี้ยประกันที่สูงกว่าแบบทุนประกันลดลงทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับความประสงค์และความพร้อมของผู้เอาประกันนั่นเองครับ
อืม เอาละครับสำหรับเนื้อหาของรายการเราในวันนี้เชื่อว่าจะทำให้ผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าใจความแตกต่างของแบบประกันชีวิตคุ้มครองสินเชื่อ แบบทุนประกันลดลงกับทุนประกันคงที่กันเพิ่มมากขึ้นแล้วใช่ไหมล่ะครับ และสำหรับสหประกันชีวิตของเราก็มีผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตคุ้มครองสินเชื่อ ที่สหกรณ์และสมาชิกทั่วประเทศให้ความไว้วางใจใช้บริการมากว่า สามสิบ ปีแล้วด้วยกัน โดยทุกท่านสามารถเข้าไปศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สหไลฟ์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์
ศูนย์ สอง สาม เจ็ด เก้า ห้า ศูนย์ เก้า เก้า ย้ำครับ ศูนย์ สอง สาม เจ็ด เก้า ห้า ศูนย์ เก้า เก้า ครับ
สหกรณ์มั่นคง
สมาชิกมั่นใจ
อย่าลืมมาร่วมกันใช้บริการนะครับ พบกับรายการสหประกันชีวิต Did You Know ได้เป็นประจำทุกสัปดาห์บนทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของเรา
Yes you know ถ้าคุณชอบ
ให้กดไลค์
ถ้าคุณคิดว่าใช่
ให้กดแชร์
แต่ถ้าคุณชอบแน่ๆ
ให้กดแชร์และกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีครับ